งอนอะไรพี่ปัน <laughs> งอนพี่ปันไม่ happy birthday หนูเหมือนเด็กเลยทุกคนแบบหนูอะไปงอนคนนู้นงอนคนนี้เต็มหมดเลยแบบว่า คือแบบจริงๆวันนั้นคือ ก็เข้าใจว่าแบบจริงๆวันนั้นมันเป็นงานสุดท้ายของพี่รุ่นหนึ่งหลายคนหนูก็เลยแบบไม่ค่อยแบบอยากไปกวนอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแบบอยากให้พี่เขาได้ใช้ เวลาแบบว่าใช้เวลาสุดท้ายกับแฟนคลับอะไรเงี้ยแบบไม่มันไม่ใช่แบบว่าเรื่องที่จะไปงอนเขาอะไรเนี่ยมันคือเข้าใจอะไรเงี้ยแต่แบบ พี่ปันน่ะแบบพี่ปันน่ะอะไรเงี้ยแล้วแบบอีกวันหนึ่งก็ไปทำงานเจอพี่ปัน ไม่คุยด้วย ตอนแรกไม่คุยด้วย คือไม่คุยด้วยหมายถึงว่าก็พี่ปันก็เดินเข้ามาหนูก็แบบไม่คุยด้วยแต่ก็คือเขาพี่เขาไม่ได้สนใจแล้วเพราะว่าปกติก็แบบไม่ได้แบบคุยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือก็ทำก็เข้าไปหนูก็นั่งแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันไม่คุยด้วยจนแบบ พี่ปันก็ยืนอยู่ในที่ถ่ายนี่แหละแล้วหนูก็เดินเข้าไปแล้วก็เอานิ้วโป้งอะ ไปโป้งตรงอกแบบ อย่างเงี้ยไม่พูดด้วยไม่พูดแบบไปโป้ง นี่หาโป้งอะไรอ่ะพี่ปันลืมวันเกิดหนู <laughs> แล้วพี่ปันก็แบบไม่ได้ลืมแต่แบบว่า แบบ ไม่ได้ลืมจริงๆแต่ว่าไม่มีเวลาไปถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยใช่หนูก็แบบคือหนูก็ไม่อยากมางอนเข้าใจมันเหมือนเด็กอ่ะก็เลยว่าคือมันแค่ birthday วันเกิดอะไรเงี้ยแต่คือหนูว่ามันขี้น้อยใจอยู่แล้วไงแบบว่าหนูก็แบบเพื่อนสนิทที่ชลบุรีอะไรเงี้ยก็ไม่ hap ใช่ปะหนูก็พิมพ์ไปว่าเออโอเค ลืมกันละดิอะไรเงี้ยแล้วก็ว่า oh sorry เพิ่งตื่นอะไรของมันมันก็แถของมันกันไปอะไรเงี้ยหนูก็เออช่างมันเถอะอะไรเงี้ยแบบจริงๆมันก็คงแบบไม่ได้สำคัญไม่ได้อันนี้ไม่ได้น้อยใจหมายถึงว่ามันก็พอมันโตๆกันแล้วอ่ะมันก็ จริงๆมัน เอาจริงๆแบบอยากแค่ได้ยิน Happy Birthday อะไรรู้สึกโอ๊ยมันเหมือนเด็กอ่ะแต่ก็แบบเออก็เป็นอย่างงี้อ่ะ <laughs> แล้วแบบจริงๆมีพี่มินมินพี่มินอ่ะหนูอ่ะพี่มินไม่แฮปหนูเลยแต่วันนั้นพี่มินบอกพี่มินกลับก่อนนะแบบจริงๆหนูก็แบบคาดหวังว่าพี่มินน่าจะแบบพูดว่า Happy Birthday สักคำหนึ่งอะไรเงี้ยก็แบบเออก็ happy แล้วอะไรเงี้ยแต่แบบวันนั้นอ่ะพี่มินรีบมาก รีบมากแล้วพี่มินก็แบบกลับใช่ป่ะพี่กลับก่อนนะอะไรเงี้ยโอเค bye bye อะไรเงี้ย แล้วแบบก็ผ่านไป 2-3 วันแล้วพี่มินก็ไม่ hap หนูแล้วแบบเมื่อวานก็สอนเต้นใช่ปะเจอพี่มินแล้วแบบ คือหนูไม่รู้ว่าพี่มินโกรธหนู หรือว่า แบบน้อยใจอะไรหนูเข้าใจไหมคือหนูไม่ได้เริ่มพอมันเริ่มแบบผ่านไปเยอะๆแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาโกรธอะไรกูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเออมันก็จะรู้สึกแบบนั้นแบบไม่ได้รู้สึกว่า งอนแต่ว่าหนูก็ไม่ได้คุยหนูก็ไม่คุยกับพี่มินไม่คุย ก็ไม่คุยแล้วหนูก็ไปบอกพี่ปันเนี่ยพี่มินอ่ะไม่ happy birthday หนูอะไรเงี้ย แล้วแบบว่า แล้วแบบ แบบตอนท้ายใช่ปะหนูก็ทำแบบพี่ปันเลยตอนที่ซ้อมเต้นเสร็จเดินไปหาพี่มินแล้วก็แบบ โป้งใส่ตรงเนี้ย ก็ไปทำท่าโป้งใส่อะไรเงี้ยแล้วพี่มินก็ขำอ่ะ พี่มินก็แบบอารมณ์คือพี่มินเป็นคนแบบสมมตินั่งหารูปแล้วมันหาไม่เจออ่ะพี่มินก็จะแบบช่างมันเถอะแบบว่าขี้เกียจหาแล้วอะไรแนวๆนั้นอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าหนูแบบไม่งอนอะไรแล้วหนูแค่ คิดว่าพี่มินโกรธหนูอะไรเงี้ยพี่มินก็แบบว่า ไม่ได้โกรธแล้วก็กอดกอด แนวเขาก็แค่นั้นแหละแล้วก็พี่เนยที่พี่เนยหนูไม่ได้พูดอะไรนะแบบว่าแต่พี่เนยเดินเข้ามาแล้วก็วิ่งมาถ่ายรูปกันแล้วหนูก็เลยแกล้งเลยพี่เนยลืมวันเกิดหนูใช่ไหมอะไรไม่ได้ลืมพี่เนยไม่ได้ลืมมาถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ แบบคนอื่นที่เหลือก็ไม่อะไรกันเข้าใจอยู่แล้ว แหละแล้วแบบหนูก็แบบคือหนูที่ตอนที่หนูทำหนูก็รู้สึกว่าทำไมกูมันเป็นเด็กจังวะอะไร แบบว่าขี้งอแงแบบว่ามีมาแฮปคนนั้นไม่มาแฮปอะไรเงี้ย <laughs> มีพี่ฟอไงพี่ฟอมาขอถ่ายรูปแล้วก็บอกว่ามาถ่ายรูปกันแล้วก็ happy birthday น้องวี ใช่ แต่ไม่ค่อยได้เจอ CGM ด้วยอ่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยอะไร